ก็กาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับผม เย้ซึ่งวันนี้นะครับนะผมจะมาทำฟาร์มข้าวนั่นเองผมจะทำฟาร์มข้าวที่มันเป็นขนมปังก่อนเนาะ ซึ่งผมจะหาได้อย่างไรนะครับผมก็ต้องดูซึ่งไม่ต้องห่วงครับผมจะทำนะ Infinity ผมมีน้ำสองทางไม่รู้มันทำได้ปะ อาจจะทำได้ก็ได้นะครับหากก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ของเราเองและถ้ามีเสียงไมค์ขยับหรือเสียงอะไรแทรกๆและเสียงมันเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคซึ่งมันถึงเวลาที่ผมต้องทำแล้วใช่ไหม ใช่ครับท่านผู้ชม มันถึงเวลาที่ผมต้องทำแล้ว ผมไม่มีปุ๋ยเนี่ยนะประเด็น นี่ครับต้องแบบทุบตามทุบตามอะไรอย่างนี้ไปนะ ในกล่องผมมีไหมเนี่ย ไม่มีเลย ซึ่งมันก็ จะต้องหาปุ๋ยของมันนั่นเองแต่ตรงนี้หาได้ปะ โอ้โหทุบทำไมเนี่ย ซึ่งใน EP นี้ผมจะทำฟาร์มข้าวนั่นเองผมพูดซ้ำเพื่ออะไรวะเนี่ยEP ที่แล้วเป็น EP ที่เท่าไหร่นะผมท่านผู้ชม EP ที่แล้ว EP เท่าไหร่ EP ที่4มั้งนะ ตอนนี้ก็ EP ที่5แล้วโอเค มา ทำฟาร์มข้าวเลย ผมจะทำฟาร์มอะไรก่อนดีอะ ข้าวหรืออะไรก็ได้อะแต่ต้องทำเป็นทำฟาร์มอะแต่ EP นี้ผมจะทำฟาร์ม ข้าว อย่างแรกก็ต้องทุบทุบทุบอย่างนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองไปหาดูแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย เหมืองเหรอ นี่ผมจะมาทำอะไรเนี่ยอ๋อ มันก็แค่นี้มีแค่นี้แหละอะไรก็ไม่รู้นะ มา จึ๊บจึ๊บ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองไปทุบตรงภูเขาดูว่ามันจะมีไหมอ่ะลองไปดูไป ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวอุ๊ยได้เลย โอเคต้องทุบจากตรงนี้ก็พอแล้ว เฮ้ยหรือว่า ผมฟาร์ม skeleton และเอาไอ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ปุ๋ยอะนั่นแหละแล้วก็ ไอ้นั่นรับท่านผู้ชม ทำเป็นแบบให้มันแพร่กระจายมันก็จะได้หญ้ามันมา ก่อนอื่นผมมีกระดูกไหม นั้นผมจะ ตัดไปตอนที่มันได้เลยละกันเพราะว่ามันหา ง่ายๆไปตัดไปเลย โอเคนะคะซึ่งผมก็หาไปแล้ว ทำไมถึงดาบผมไม่ลดรู้ไหมดาบหินผมพังไปแล้วอะ่ะ คือผมอันเนี้ยคือไม่ใช้ดาบเหล็กเพราะอะไรท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยใช้ไปเถอะเหล็กก็ยังมีอยู่นี่เนี่ยเหล็กก็ยังมีอยู่ทำไมไม่ใช้แล้วทำไมไม่ใช้ diamond ผมจะเก็บไว้ครับในอนาคตมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งโอเค ผมได้มาแล้ว ได้เวลาแล้วสิ ปุ๋ยผมก็ยังเหลืออยู่ ชึบ ได้ไหม ไม่ได้เนี่ยก็ฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มฟาร์มอะไรของผมวะเนี่ย ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม เฮ้ยไม่มีให้เลยเหรอ หรือต้องเก็บจากตามธรรมชาติอะ น่าจะต้องเก็บจากตามธรรมชาติมั้ง แต่ผมว่าน่าจะยาวนานเลยเพราะว่า แต่เวลาผมตัดอะไม่ยาวนานอะไม่เชื่อลองดูเดี๋ยวผมลองตัดปะล่ะผมลองตัดปะล่ะเอาไหม ผมจะได้เท่าไหร่อะดู3 2 1ชึบ ชึบนี่ผมตัดแล้วเป็นไง ผมไม่ต้องใช้ปุ๋ยแล้ว โอเคปุ๋ยนี้เขาให้เร่งโตแล้วกันเพราะว่า เก็บไว้ในกล่องก่อนผมมีนะ22ไม่ได้เยอะมาก แต่ได้ก็ดีแล้ว มาครับท่านผู้ชมผมต้องทำแล้วสิก่อนทำผมทำน้ำ Infinity ก่อน นี่ไงรูที่ผมไอ้นั่นไว้ แปะ โอ้โหน้ำสีสวยอะ่ะเฮ้ยทำไมน้ำสีสวยอะ่ะ อ๋อมันเป็นเพราะไอ้นี่หรือเปล่าเป็นเพราะไบโอมเขาทำมา นี่ครับผมได้แล้วน้ำ Infinity มาได้เวลาตักก่อนตักนี่ผมจะคามน้ำ Infinity มา เอ้ยคราฟถังน้ำมา เหล็กผมอยู่นี่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปหาเหล็กใหม่ก็ได้ แต่อย่าลืมผมพูดไปแล้วว่า ตอนหน้ามันจะมีความสำคัญเหล็กอะผมต้องใช้ในการสร้าง มืดแล้วหรอ โอ้ยอ้าว ผมยังไม่ทันเล่นเลยมืดแล้วจะมืดแล้วพระอาทิตย์ตกดินเลยนะครับ นี่ EP ที่5คือถ้าผมสร้างเสร็จคือสร้างเลยนะครับเฮ้ยผมลืมบอกเลยบ้านผมสร้างเสร็จแล้วนะนี่ภายในยังไม่ได้วางบ้านเลยนะครับคือไม่ได้วางในบ้านเลยผมเหมือนตกแต่งเฉยๆอะผมก็มีแค่นี้ไปก่อนมานอน นอนไม่ได้หรอ มา โอเคตื่นเช้ามาแล้ว มาครับผมจะมาตักน้ำ infinity จริงไหม1 2 3 4ใช่ครับน้ำ infinity ไม่มีวันหมดเลยมา ฟาร์มทำไมมันดูมืดๆอ่ะ แปลก ฟาร์มผมจะทำตรงไหนดีนะ โอเคผมทำตรงแถวนี้แหละแต่ก่อนที่จะทำเนี่ย ผมจะคราฟกรรไกรก่อนนะครับ โอ้โหเสียเหล็ก โอเคเอาเหล็กมา2ก้อน มันใช้แค่2ก้อนผมเหลือเหล็ก15ก้อน ใช่ไหมใช่ครับเหลือ15ก้อนมา นี่ ต้องผมเอาไปทำอะไรรู้ไหม ตัดพวกใบไม้พวกนี้ แล้วคือประเด็นคือเผื่อตกแต่งอ่ะเนี่ย ชิวๆ ไป รัวๆไปเลยรัวๆผมจะได้เคลียร์พื้นที่ด้วยไง เพราะในแมปมันก็มีส่วนไม้เดี๋ยวผมค่อยเก็บแล้วกัน นี่ โอ้โหใกล้พังหมดแล้วเหรอ ผมต้องไปหา EP หน้าผมต้องไปหาเหล็กเพิ่มแล้วแหละดูดิมันพังง่ายมาก เพราะผมตัดรัวเกิน นี่ ตรงไหนสำคัญผมตัดหมดเลยนะ ตรงไหนที่ไม่ต้องตัดผมก็ไม่ตัดนะเพราะว่ามันจะเสียไอ้นี่ นี่ใกล้พังแล้ว มันใช้เหล็กซ่อมได้ปะวะ ลืมไม่มีกาเวล ไม่ต้องคราฟแล้ว พังคือพังครับท่านผู้ชม ถ้ามี mending ก็ดีเลยมัน enchant ได้ป่ะเนี่ย น่าจะ enchant ได้นะ ส่วนไอ้นี่ก็ใช้ดาบเอาเนี่ยตรงเนี้ยใช้ดาบเอา พวกไอ้เนี่ยเนี่ย หญ้าดอกไม้เลยเนี่ย ต้นกระบองเพชรก็ ขุด เกกาจริงๆมาทำ เหลือเหลือตรงนี้เหลือตรงนี้ มาตัดให้หมดเลยมานี่ออกไป ชึบโอเค ตรงรอบๆตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวค่อยตัดละกันมา ใช้ขวานเนี่ยไม่ค่อยได้พังเท่าไหร่ดาบด้วยแต่ขวานนะแบบ คือแบบไม่ได้มัน มีประสิทธิภาพแข็งแรงเยอะกว่าอย่างอื่นเพราะผมใช้อย่างอื่นมากกว่าไง ทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้ <coughs> อ้าวของเต็ม โอเคของเต็ม แป๊บนะของเต็มอ่ะ ผมขอ เก็บของมีไม้เก็บเข้าไปไม้อ่ะ นี่เดี๋ยวกล่องเต็มช่างมันครับ เอาไปตกแต่งได้เลยนะเนี่ย ผมเก็บของไร้ประโยชน์ตลอดอะดิ ดูดิท่านผู้ชม ของมันเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนะ ขอคราฟแป๊บ หนึ่งกล่องเอามาอีกเอามาอีก หนึ่งสอง อีกอันหนึ่งสาม ผมมี4กล่องครับ เนี่ยแหละหมดปัญหาของผมแล้วกล่องวางไว้ไหนดี ผมยังไม่วางในบ้านหรอกนะ อ่ะวางไว้นี่ ชิบชิบ แล้วก็วางด้วยไม้ ตรงนี้ ชอบตกแต่งนั่นแหละอะไรก็ตกแต่ง มา ผมไม่รู้ว่านะว่าผมจะต้องทำอะไรใน EP หน้าผมต้องคิดก่อนที่จะทำเพราะว่าบางทีเผื่อผมตายนะ คือ ผมไม่ได้เล่น hardcore หรอกแล้วมันจะจบ Ender Dragon ได้ไงเพราะ Ender Pearl อ่ะ มันอาจจะไม่ได้นำทางมาแถวนี้ก็ได้ เฮ้ยลืมไปมาในนั่น โอ้ย อย่างนี้ก็พอมี3ชั้นอีกชั้นหนึ่งไม่ต้องครับ เรามากเรื่องมาเยอะและเราจะทำสิ่งที่เราจะต้องทำมั่งดีกว่า มาเก็บของในนี้มั่ง ทำสิ่งที่ผมจะต้องทำใน EP นี้ก่อน มาเริ่ม อย่างแรกผมต้องหาที่ตรงนี้ แถวแถวนี้ แล้วก็อ่ะยาว1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10ยาว10แล้วก็เว้นมา นี่ประมาณนี้ครับ ฟาร์มผมจะใหญ่นิดๆไม่ได้ใหญ่มาก ประมาณนี้ น้ำ infinity ผมต้องย้ายแหละ อุดน้ำ infinity กันไม่ใช่อุดหมายถึงอุดเผลอผมเผลอ มา ขุด นี่ กด shift ขุดเลยผมชอบกด shift อะไม่รู้เป็นไร เวลาทำอะไรก็ชอบกด shift มันรู้สึก ผมถนัดอย่างเงี้ยเนี่ยกด shift กด shift จะได้ไม่ต้องเดินเร็วๆไงแล้วก็จะได้ไม่แบบเด้งอย่างเงี้ย แต่มันก็สามารถปรับได้นะให้มันแบบ มาต่อครับตรงนี้ ได้กาเวลมาด้วย ชิปชิป ก้อนกรวด โอ้ย โอ้ย มา ปลูกอะไรดีล่ะใหญ่ๆอย่างนี้ต้องปลูกแบบบางอันต้องไม่ปลูกบางอันต้องปลูกอะไรอย่างเงี้ย ไม่บางอันน่ะมันจะเป็นอันที่ไม่เท่ากันแบบไม่ใช่ไม่เท่ากันดิคนละอันคนละพืชผักอะไรอย่างเงี้ยสมมติตรงนู้นน่ะสองอันแรกอ่ะอาจจะปลูกข้าวที่มันทำขนมปังได้ส่วนสองอันอันเนี้ย เฮ้ยสองพอดีเลยว่ะ ก็ผมอาจจะทำเป็นแครอทหรือ มันฝรั่ง อันที่สามอาจจะเป็นแตงโมหรือ อะไรฟักทองอะไรเงี้ยแต่ผมหาไม่เจอ และตรงนี้ก็ต้องเป็นพื้นหญ้าด้วยพื้นดินนะ ผมก็ขุดให้มันเป็นพื้นดินเลย พอดีปะเนี่ย1 2 3 4 5 6 6 6 6สวยนะสวยดีอยู่ หมายคนละสวยนะไม่ใช่ฟาร์มมันสวยหมายถึงพอดีอะดีมันดีไง นี่ โอเคได้อยู่ <laughs> ได้โย โอ้ย โชเวลผมจะพังแล้วเดี๋ยวต้องคราฟเป็นหินก่อน เพราะเหล็กมันสำคัญ และผมขุดเพื่ออะไร อ๋อลืมต้องทำอย่างนี้ ดินที่บ้านผมมีอยู่ไหมเนี่ย1 2 3ดินที่บ้านผมมีอยู่ปะผมมองไปดูก่อน อาหารไว้ข้างนอกดีวะ เอาไม้เก็บไป อาหารมา ผมจะกินอาหารที่มันเหลือน้อยก่อนแล้วค่อยกินอาหารที่เหลือเยอะจะได้ไม่เปลือง ไม่มีดินซักกะเอะ มีไหมวันนี้ผมไม่ได้ใส่หรอก เฮ้ยมีอยู่ มา นั้นผมจะตัดไปตอนที่ผมไอ้นั่นเลยจบมาผมแบบมีดินเลยอะ โอเคมาแล้วนะครับผมขุดมาเยอะแล้ว โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมจะต้องทำ มา ผมเริ่มเหนื่อยๆแล้วเนี่ยจริงๆอะ นั้นผมจะขุดตรงที่มันไม่ใช่ ดินเลย ผมจะได้เสร็จๆเนี่ย EP นี้ต้องปลูกข้าว ตอนที่ผมปลูกข้าวอาจจะต้องตัดก่อนนะเพราะว่า ผมไม่ว่างแล้วโอเค อันนี้ใช่ไหม โอ้ใกล้มืดอีกแล้ว นอนดีกว่า เอาชีวิตรอดครั้งนี้นี่ใกล้มืดตลอด แบบคือทำไมรู้สึกมันมืดเร็วอะ มา น่าจะเกี่ยวกับที่ผมไปขุดดินหรือเปล่า มา ไป ทำต่อนะครับ พื้นดินใกล้เสร็จแล้ว มาวางไปก่อน วาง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  นี่ครับ ขุดเลยครับ นี่ มองตรงนี้ ฟาร์มข้าวต้องมีรั้วด้วย และน้ำนะผมจะทำเป็นครึ่งๆนะ ต้องวางเอาสเลบวางเพราะว่า มันจะได้เดินได้ แล้วผมต้องวางท็อตด้วย โอเค เสร็จแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ต่อไป น้ำ infinity ทำตรงนี้ก็ได้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวต้องปักท็อตด้วยนะหน้าบ้านเนี่ย รู้สึกมันมืดๆแต่ตอนกลางคืน เก็บอาหารไปเลย มา ตัก วางน้ำแล้วก็วางปุ๋ยแล้วก็วางรั้วสแลบแค่นี้ก็เสร็จ เฮ้ยลืมไปต้องวางท็อตด้วย ใช่ครับ ต้อง วางท็อต โอเคยังเหลืออยู่ ชิปชิปชิปเอาชิปชิปมา เสร็จยัง เสร็จยังโอเค เสร็จอันนึงแล้วนะครับ นี่ นี่ อ้าว นี่ แล้วก็ตัก เดี๋ยวทำไมไม่เป็นน้ำ infinity วะ จำนะ ทำอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนี้สิ กี้มันเป็นอะไรไม่รู้ วาง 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 เฮ้ย เหลืออันเดียว เสร็จไป2อันแล้ว1 2 3 4อีก4โอ้ย ใช้ไก่ตักเลยเหรอ มา วาง โอ้ย ชึบ ชึบแล้วผมจะตัดไปตอนที่วางเสร็จเลย เดี๋ยวนะ แค่นี้ ก็ได้แล้ว ระหว่างที่ผมจะตัดผมเพิ่งมันรู้ นี่แค่เนี้ย เฮ้ย เริ่มชิวว่ะ แต่บางทีมันอาจจะ ไอ้นั่นก็ได้ มา ตัก ตัก นั่นไงเป็นและว่าและ ตักอันนึงพอ อันนึงแล้วค่อยวาง อันนึง วาง อันนึง แล้วก็วาง อันนึง วาง อันนึง วาง แค่นี้ ไม่ต้องตักเยอะมากมันจะเป็นเหมือนเมื่อกี้นะ แล้วก็วางเฮ้ย เดี๋ยวสุดท้ายแล้ว วาง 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 เดี๋ยว วาง วาง นี่ครับ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เสร็จแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมจะ คราฟไอ้นั่นก่อน อะไรอะ ที่พรวนดินอะ เขาเรียกว่าอะไร ก่อนจะทำที่พรวนดินเนี่ย ใช่ที่พรวนดินเหรอวะ โฮโฮโอเคโฮ อะโฮก็โฮโอเคโฮ เอามาหนึ่งอัน ต้องคราฟรั้วอีก นี่ครับฟาร์มว่าเราเป็นอย่างนี้ เอา ชิบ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  เดี๋ยวมันจะกลายเป็นดินต้องรีบวาง แต่ให้อยู่ตรงน้ำอ่ะ มันอาจจะไม่กลายเป็นดินก็ได้ มาต่อ วาง เอาวาง วาง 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 19 นาทีแล้วครับท่านผู้ชม 19 นาที 19 นาทีที่ผม ถ่ายคลิปนี้ เดี๋ยวก็ต้องจบกันแล้ว เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ตรงนั้นลืมว่ะ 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 ลืมได้ไงเนี่ย มา เอาโชเวลมา เอาดินฉันมา เอาดินมา นี่ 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 เนี่ย ลืมเลย ลืมเลย มันต้องมีตรงนี้ด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 8 9อันเดียวอีกอันเดียว10นี่ครับแค่นี้ แล้วก็เอาที่พวน โหเอาโห ที่พวนอะไรวะ พูดมั่ว มา นั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมทำ ผมวายเนี่ยเสร็จก่อนเดี๋ยวผมต้องไปหาใหม่เดี๋ยวผมต้องไปหาอีกรอบหนึ่งมันไม่พอหรอกเนาะไปตัด โอเคเตรียมสองของเสร็จแล้วนี่ครับผมเตรียมของเสร็จแล้วนะ มี26ผมครับมามีรั้ว แล้วก็มีสแลบ นี่นะครับผมวางแล้ว เฮ้ยลืมไปต้องทำประตูรั้วด้วย ต้องทำประตูรั้ว ลืมเลย อะไรวะ นี่โอ้โหทำได้อันนึง มา จะจบคลิปนี้กันแล้ว อ่ะเว้นอย่างนี้ ใช้เยอะปะวะใช้เยอะปะเนี่ย เฮ้ย ลืมต้องเว้น ทำไมถึงผมเว้นดูไหมนะครับ มันจะได้มีพื้นที่ในเดิน ไม่ใช่เดินแต่ตรงสแลบอะมันก็แคบเกินไป แล้วผมก็ต้องวาง lantern อ่านว่า lantern มาเนี่ย โอ้ผมเริ่มเมื่อยแล้ว โอเคนะครับจบคลิปนี้ผมไปนอนเล่นเกมแล้ว เล่นเกม Roblox ซึ่ง map Roblox ที่ผมจะเล่นในคลิปหน้าเนี่ยก็รอชมก่อนนะครับไม่รู้ผมจะเล่นเปล่า แต่แน่ๆผมต้องเล่น Roblox ในช่องผมเนี่ย ผมจะเล่นนะ อันนี้อะไร มาดอกไม้ นี่ครับนี่ ต้องอย่างนี้ เนี่ยต้องเว้นอย่างเงี้ยผมชอบเลยอะผมชอบเลย นี่ครับ แล้วก็วาง วาง วาง วางไปเฮ้ยใกล้มืดแล้วงั้นผมวางให้ถึงมืดไปเลย จะได้ไม่เสียเวลา วางไป วาง วางดิ อะไรของผมวะเนี่ย ใช้ขวานขุดเลย มี pickaxe นี่ว่ะนึกว่า pickaxe ตัวเองพังละ แล้วก็เว้นหนึ่งเว้นหนึ่งเว้นหนึ่ง เว้นหนึ่งเว้นหนึ่ง เว้นหนึ่ง เนี่ย ถ้ามันทุเรศก็ขออภัยนะครับผมอยากตกแต่งของผม อ้าววางใต้น้ำทำไม ผมเอ้ย เผลอวางอีก อะไรก็ไม่รู้ มันติดเกินไปอะ มันรู้สึกติดเกินไปอะ ออกก่อน นี่ โอ้โห ตรงปกติตรงนี้มันจะแบบมันรกๆใช่ป่ะแต่ตอนนี้เราโล่งแล้ว พอดีเฉยอะ พอดีก็บ้าครับท่านผู้ชม ตายเอ้ยไม่ตายดิ ผมโดนนี่ มาต้องเอาไง ครับ นี่ต้องทำอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมตัดไปตอนนั้นก็ได้ โอเคนะครับผมวางเสร็จแล้ววาง ปักไฟไว้แถวๆนี้ด้วย นี่ผมคราฟท็อตมาเยอะเนาะนี่ผมคราฟมาเยอะเลย ผมจะไปหาเหล็กใหม่ ผมหาเหล็กเยอะเกินอะแบบเยอะๆอะเยอะๆเลยเอาตีซอมบี้ ขอต่อสู้หน่อยละกันผมไม่ได้ต่อสู้ มานานอุ้ยกระเด็น และนี่ก็ผมเลเวล16ทิ้งไป นี่ครับ โอเคต่อไปให้ผมวางสแลบ มา ผม จะ ต้องวางสแลบใช่ไหม โอเค เดี๋ยว ซึ่งในคลิปนี้นะคะผมก็ยังไม่วางแล้วกัน ผมจะไปวางตอนผมเลิกคลิปเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มนานแล้วนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมหรือผมจะไม่วางดี แต่วางมันก็ดูแปลกๆงั้นผมไม่วางแล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดเลยหรือว่าจะวาง อะไรของผมเนี่ยผมปิดคลิปแล้ววางก็วางถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรามาเอง ติดตามให้ถึงเพื่อ30ผู้ติดตามด้วยนะครับนะบ๊ายบายบ๊ายบาย